สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สอง พฤศจิกายนนะครับ ให้ปูนจากบริษัทโฮมเมดมาเทนะครับ ใครที่ใช้งานบริการอยู่ปราจีนนะครับ ผมแนะนำเลยโฮมเมดเพราะว่าก่อนที่เราจองเข้าไปเนี่ย เขาจะมีทีมงานนะครับ มาตรวจสอบหน้างานก่อน แล้วเขาก็จะนัดแนะกับคนขับรถนะครับ วิ่งตามหมุดตามตำแหน่งนะครับ โดยที่เขาจะไม่ต้องโทรถามเรา คือดีมาก แล้วปูนก็โอเคครับ ปูนจริงๆของโฮมเมดนี่เบอร์ติดต่อ นะครับ อ่า โทรไปได้เลยนะครับ คอนกรีตโฮมเมดของ เอส ซี จี เนี่ยครับ ผมแนะนำปูนโฮมเมดนะครับ นี่สี ปูน สองสี่ศูนย์ นะครับ มันต้องดำเขียวอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยสีมันต้องอย่างเงี้ย นี่นะครับ strength สองสี่ศูนย์ ถ้าให้ดีนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเอาใบชั่งน้ำหนักนะครับ ใบชั่งน้ำหนักรถขอเขาด้วยนะครับ เพราะเราจะได้รู้ว่ารถเปล่าเท่าไหร่ แล้วเขาใส่ปูนมาก่อนออกจากแพนเขาชั่งน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆโดนโกงในจุดหนึ่งนะครับ ใบน้ำหนักปูนของรถนะครับ เนี่ยเขาจะมีใบนี้มาให้เรานะครับ ว่าน้ำหนักคงเหลือ น้ำหนักรถ น้ำหนักตอนโหลดแล้วนะครับ เท่าไหร่จะได้รู้นะครับว่า เราได้ปูนเต็มหรือไม่นะครับ เนี่ยแล้วสีปูนเนี่ย ต้องเป็นเขียวเข้มเนี่ย ต้องเป็นดำๆเนี่ยนะครับ ไม่ใช่สีขาวนะครับ นี้ strength สองสี่ศูนย์ ถ้า strength น้อยปูนก็น้อยลงนะครับ ก็สีก็จะแตกต่างกันไป ถ้าพอใจถูกใจนะครับ ก็มาจับมาจองกันได้นะครับ เราจะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ KP Property นะครับ และร้าน เค พี กันยางนะครับ ใครซื้อบ้านมีแม็กมียางแถมให้แน่นอนนะครับ เบิกได้ตามใจนะครับ ชอบลายไหนนะครับ ใครที่ซื้อบ้านกับเรา ถ้าใครถูกใจนะครับ ผมมีชุดเบรกคาลิปเปอร์แบมโบพร้อมจานแท้นะครับ อาจจะลดราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ซื้อบ้านอาจจะลดไปเลย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดตามเรานะครับกับ KP Property วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามผมได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ